เขามีอาวุธติดตัวมาไหมเขาถามมีไหมฮะไม่มีเฮ้ยอาจจะมีก็ได้นะใส่แจ็คเก็ต
มีมีอยู่พี่เนี่ย
อืมอะไรอ่ะ
น้ำหอม
<laughs> น้ำหอมเฟี้ยงหัวก็แตกนะผมบอกก่อน
ผมเห็นผมอ่านเช้าเช้าอ่านผมอ่านคอมเมนต์กับทนายก็ทนายเกิดผลนี่ยังบอกว่า ผมจะซื้อน้ำพริกอะไรที่พี่ไปลงอะไรลงอะไร
อ่า ผมไม่รู้ว่า
ผม นั่นแหละแล้วแกก็พูดว่า น้ำพริกของ
ณวัฒน์
ไม่ใช่น้ำพริกของ ใครนะคนตื่นเช้า ผมอ่านแล้วผมต้องฮาฮาแกเขียนแบบขำๆนะ
อืม ส่งกำลังใจให้คุณณวัฒน์ขอบคุณครับ วันหลังอ่ะต้องคิดหนักๆหน่อย ทุกอย่างมันมีหลักการมีเหตุผล นะฮะ มันจะได้ไม่ทำให้เราต้องลำบาก เจอผมก็โชคดีแล้ว ผมอะ อะไรเคลียร์ได้ผมเคลียร์ให้ไม่ต้องห่วงเวลาถ้าผมพูดว่าผมให้ก็คือให้ ไม่ให้ก็คือไม่ให้แต่มีบางคนพูดว่าให้ผมแล้วจนวันเนี้ย คุณรู้ไหมเงินมูลนิธิยังไม่ได้คืนผมเลย แล้วผมก็ไม่รู้จะไปตามที่ใครแล้วผมไม่รู้ตอนนี้มูลนิธิเนี่ยใครมีอำนาจ
ไม่รู้พี่คือคือ
พี่รู้ไหม
ที่ผมรู้ก็คือเห็นเห็นบอกเห็นผมอ่านนะผมอ่านคอมเมนต์เหมือนกับคนอื่นเขาอ่านที่ทุกทุกทั่วประเทศนะ
อ่า อ่าอ่า อ่า
คือเขาเขาบอกคุณการโอนให้ให้อะไรเข้าบัญชีของเหมือนผมอะไร
มูลนิธิ
อ่า คุณการโอนไม่รู้เอาเงินอะไรที่โอนมาให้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 บริษัท
คุณกันเขาโอนมาให้บริษัทด้วยตัวเองหนึ่งครั้ง แต่ผมรับไม่ได้
นั่นแหละผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ด้วยด้วยหลักการของกฎหมาย แล้วคุณกันบอกว่าโอนให้มูลนิธิสลักหลังเพื่อให้โอนต่อให้ผมแล้วตั้งแต่เมื่อสองวันที่ผ่านมา และเอาผมไปแขวน จนทำให้คนเข้าไปกดไลค์ห้าแสนกว่าคอมเมนต์เป็นพันเป็นหมื่น และในคอมเมนต์ด่าผมแหลกเลยและคุณกันก็ยังแขวนโพสต์นี้ไว้อยู่จนถึงวินาทีนี้
ผมก็ไม่รู้พี่
อย่างนี้พี่ว่ามันโอเคไหมถามพี่
ผม
อยู่ๆผมถูกด่าเป็นไอสัตว์ไอ้เหี้ยอะไรเงี้ยบอกพี่ว่าโอ
มันไม่มันคือมันการ
โอเคป่ะ
การใช้คำหยาบมันก็ไม่เหมาะสมพี่เราไม่เหมาะไม่เหมาะสมอยู่แล้ว
เอ อ มันโอเคป่ะล่ะ
เข้าใจมันเป็นอารมณ์ร่วมมั้ง
มันเป็นอารมณ์ร่วมเออพี่พูดถูก เพราะฉะนั้นอย่าตกเป็นอารมณ์ร่วมของคนที่อยากให้สังคมมันแปรปรวนอย่าตกเป็นคนที่มีอารมณ์ร่วมปราศจากเหตุผล นะ โอเคบอสใจกว้างๆกว้างมากไม่ต้องห่วงครับ กว้างยิ่งกว่าทะเล เราไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจอะไร
ผมเห็นผมเห็นมีอะไรเขาบอกว่า ไปออกออกกับคุณการผมก็เลยงงใหญ่เลยแปะไว้อีก
ไอ โอ ครับ
ผมก็เลยว่าอะไรกูกูไม่อ่านแล้วพวกนี้ไม่รู้อะไรเป็นอะไรแล้วอันนี้เนี่ยโอ้ยติดต่อ
สั่ง ไม่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง พี่ไม่ต้องไป ตำรวจไซเบอร์กับผมอะเสียเวลาเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง รอช่องแปดแวะมาหน่อย พี่จะได้รอด
ก็แล้วแต่พี่อย่างผม
ไม่ไม่แป๊บเดียวแป๊บเดียวเขามาแล้ว เดี๋ยวพี่ได้ออกทีวีนะดังมากเลยนะ
ไม่ต้องพี่
อืม
ผมผมแค่มาแสดงตัวว่าผมบริสุทธิ์ใจแค่นั้นเองว่าผมไม่มีเจตนา
ไม่ ไม่ใช่ว่าแสดงตัวว่าบริสุทธิ์ใจต้องพูดว่าแสดงตัวเพราะผิดพลาดไปแล้วขออภัย ถ้าบริสุทธิ์ใจมันไม่เดินทางกันมาถึงตรงนี้หรอก อ่านะอย่าไปพูดมันเยอะ ไม่ต้องไปโรงพักก็ดีแล้วไม่ต้องไป ศาลก็ดีแล้ว
โอ้พี่ ผมพูด
โม้ไม่ ไม่ได้เอาโม้หรือไม่ ไม่ได้ว่าอะไรเลย
ผมคือผมเองอ่ะไม่ใช่หรอกพี่คือผมมาเนี่ยผมรู้ว่าผมผิด
อ่าจบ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 รู้ว่าผิดแล้วก็ขอโทษคนเรานะทุกคนถ้ารู้ตัวว่าผิดก็ขอโทษเราก็ทุกคนก็ต้องให้โอกาสถ้าเป็นความผิดไม่ซ้ำซาก
เออ
นะฮะในทุกคนนะฮะไม่ใช่หมายความว่าพี่เขาคนเดียว
ผมชีวิตผมไม่เคยขึ้นศาลพี่แล้วผมก็ไม่กลัวศาลเพราะผมอยู่กับศาลมาก่อน
อ่าโอเคอ่าอยู่กับศาลมาก่อน
จริงๆพี่ผมไม่รู้ว่า
ไม่ได้ว่าอะไร
ผมอยู่ศาลจังหวัดจันทบุรีเนี่ย
อ่าโอเค
เพราะผมรู้เห็นผมเห็นหมดแล้วเพื่อนผมก็ติดคุก
อืม
ข้อหารักทรัพย์
อืม บอสไม่ต้องยอมไม่เป็นไรถ้าพี่เขาสำนึกผิดก็จบแค่คำเดียว คนเราสังคมมันจะอยู่ได้มันต้องเปิดเผยทุกอย่าง
เนี่ยบอสผมผมบอกบางทีอ่ะผมพูดตรงนะบางทีอ่ะการอย่างเงี้ยคือ
อืม
ผมไม่รู้นะผมมองมองไงแต่ผมไม่เคยรู้สึกว่าไอ้การที่ต่างฝ่ายต่างทะเลาะกันเนี่ยมันเป็นประโยชน์อะไรเลย ผมถึงไม่ผมถึงไม่ด่าใครไงพี่
อืมโอเค
ตรงๆเลย
เอาไม่เป็นไรอันนั้นเรื่องของพี่ครับเอาเรื่องของผมแล้วกัน
พอพี่หมดเคสนี้ปุ๊บเดี๋ยวพี่ก็ต้องเจอเคสใหม่ต่อ พี่ก็ต้องไล่ฟ้อง
อ๋อไม่เกี่ยวครับผมไม่ได้เป็นที่รองรับทุกเคสเผอิญว่าเคสนี้ผมเป็นคนโอนเงินไปห้าหมื่นผมก็เลยต้องติดตามเพราะว่ามันไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่เรา รับทราบ และรับรู้ก็แค่นั้นเองเรื่องผมมีแค่นี้ แต่ว่าหลังจากนั้นมันขยายผลมาเป็นเรื่องเลยเถิดไปหมดเพราะว่าใช้ ไอ โอ และใช้มวลชนมาบีบผม เท่านั้นเองเท่านี้เองเรื่องเรื่องมีแค่นี้ อืม
ผมไม่เจอเรื่องนี้มาเยอะจนผมชินๆแล้ว
เอาชินอีกทุกคน
พี่ ไอ้เรื่องมวลชนน่ะผมเจออยู่ทุกวัน
ทุกคน ทุกคนไป ทุกคนไปกดตะกร้า
เพราะหน้าผมมันการันตีอยู่แล้วพี่
เออเอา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  อืมอืมอืม
อันอันนี้อันนี้เป็นเลขานะ
ทำหลายอย่างครับเป็นทนายครับเป็นทนาย
เออ
อืม
จบที่ไหนครับเนี่ย
เอา <laughs> ไม่บอกอีกไม่บอกไม่บอก
ไม่ไม่ไม่คือผมอยากรู้ว่าจบธรรมศาสตร์จบจุฬา
เอาทำไมต้องจุฬาธรรมศาสตร์แบบผมถูกบูลลี่เรื่องจุฬาอยู่นะ
อ้าวทำไม
อืมไม่เข้าใจผมถูกบางคนบูลลี่ว่าผมจบมหาลัย ที่ดูเหมือนไม่ทรงเกียรติแล้วก็ บางคน
พี่จบเศรษฐศาสตร์มาไม่ใช่หรือ
ก็บางคนก็บอกเขาจบจุฬานู่นนี่นั่นเขาเก่งฮะ
เอาพี่ถ้าพี่ไม่เก่งจริงพี่คงสร้างฐานะไม่ได้ขนาดนี้หรอกผมก็ยอมรับพี่เก่งนะ
อืม
ผมยอมรับพี่เก่งพี่บอกพี่ผมไปอ่านคอมเมนต์พี่เองไม่คอมเมนต์คือที่พี่ไปนั่นไว้อะ
อืม
ร้อยสองร้อยสำหรับคนที่มีก็สำคัญนี่คือผลที่ผมชอบไง แล้วพี่เอาแมวจรมาเลี้ยงมาเลี้ยงเนี่ย เออมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะผมว่าคนในมุมในมุมอีกมุมหนึ่งอ่ะถ้าเขาไม่ศึกษาเขาไม่รู้เขาก็จะมองเฮ้ยคนคนนี้ไม่ดี
อืม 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 อืม
แต่ผมมองผมเป็นคนมองมองคนในอยู่ในในมุมจุดที่เขามีจุดที่ดีไงพี่
ไม่ศึกษาก็หาว่าผมไม่ดีอ้าว เฮ้อเพราะมันมีคนชี้ช่องทางให้ผมกลายเป็นคนไม่ดีไง อืม
ก็ไม่งั้นผมตามที่ก็อยู่พี่เอาทำนกผมยังชอบเรื่องการท่องเที่ยวนะเพราะผมเองเป็นคนชอบเที่ยว อืมผมก็ตามผมเห็นทำที่ทำรายการอยู่กับคุณต่อยเออเข้าขากันดีผมโอเค
อืม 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 แล้วทำไมพี่ชอบกันนะมากอ่ะ
ไม่ใช่พี่ผมไม่คือผมไม่เพิ่งมารู้ตอนนี้คือผมไม่ได้ ผมเหมือนคนอื่นที่ผมว่าเออเห็นผมก็เอาพี่มันมันไม่ได้อยู่ในโลกที่โทรทัศน์ตรงนั้นแล้วพี่นี่มันอยู่ในโลกของโทรศัพท์มือถือ ผมเห็นเขาโอเคผมแต่ผมไม่ได้ไปตรงๆนะ ผมไม่ได้โอนเงินให้คุณการแล้วผมไม่เคยให้โอนเงินให้กับมือที่ไหนเลยนอกจากที่จะว่าของ
ไม่ไม่ผมเข้าใจผมเข้าใจแต่หมายถึงว่ามีอะไรที่ทำให้เราไปประทับใจเขา
ก็ที่เขาเขาทำที่ที่ไปไอ้ที่ที่ทหารตายไงพี่ทหารตายประชาชนตายนึก
อ่ะ
สิ่งที่ผมรับไม่ได้คือที่
ผมผมผมก็ทำนะทหารตายผมให้คนละสองหมื่นกว่าบาท
อันนี้ผมไม่รู้พี่ถ้าผมถ้าผมผิดพลาดไปผมก็ขอโทษ
ขอโทษ
<laughs> ผมไม่รู้จริงพี่
อ่ะพี่ขอโทษขอโทษอ่ะขอโทษอีกทีเดี๋ยวว่าอีกทีนี้ทุกคนชอบ
ไม่พี่
คนเราต้องมีเหตุผล
ถูกครับไม่เถียงต้องต้อง
เราคิดเห็นยังไงกับที่เขายังไม่เปิดเผย รายรับและรายจ่ายจนถึงวันนี้
ไม่
มูลนิธิ
อันนี้ผมไม่ขอออกความคิดเห็นพี่เพราะไม่ใช่เรื่องของผม อันนี้จริงนะผมผมเป็นประชาชนจะไปรู้ว่าผมเดี๋ยวก็
เอาเดี๋ยวกันทีเดี๋ยวกันที มันไม่ใช่เรื่องของพี่ก็ถูกแต่ในเมื่อพี่ มันเป็นเรื่องที่อยู่ในพับบิกเขาเรียกว่าเรื่องสาธารณะที่ทุกคนวิพากษ์พี่ก็มีส่วนหนึ่งที่เดินทางมาถึงตรงนี้มาหาผม
พี่แต่ผมไม่ได้เสีย ผมจะเป็นสีวิชาอะไรผมบอก
ไม่ผมผมยกถามว่าการที่มูลนิธิไม่เปิดเผย ที่มาของรายรับและไม่เปิดเผยที่มาของรายจ่ายว่าจ้างใครใดๆไม่ยอมเปิดพี่ว่ามันโอเคไหม ถ้าไม่พูดถึงอันนี้ก็ได้พูดถึงอันอื่นก็ได้พี่ว่ามันโอเคไหม
ถ้าพูดถึงอื่นมันทุกๆมูลที่ที่ถ้าไม่เปิดเผยรับจ่ายมันก็ไม่โอเคพี่
อ่า มันอ่ะมันก็นั่นแหละมันก็กลับไปที่หลักการอย่างเดียวอ่ะ
อ่า
มันมันไม่โอเคหรอกครับอืมมันไม่โอเคหรอก เพราะเราจะได้รู้ไงว่ามันเกิดอะไรขึ้นเช่นมีการจ้างกันภายในมีการบวกเงินเพิ่มเยอะๆเพื่อเอาเงินออกหรือมีเงินหรือเปล่ามีเงินแปลกๆเข้ามาวนไหม อะไรยังไงอะไรเงี้ยมันหลายอย่าง
อันนี้ผมไม่รู้พี่ผมบริจาคแล้วบริจาคเลยอย่างพระเนี่ยผม
มันไม่พระอย่ามาเปรียบเทียบ
ไม่ใช่ที่ผมจะบอกว่าผมเป็นคนบริจาคให้กับวัดเยอะตั้งแต่เด็กแล้วแล้วผมก็
นั่นนั่น
เฉยๆนะ
นั่นเขาเรียกทำบุญ ไม่เรียกบริจาค คุณพี่อย่า อย่าสำคัญเรื่องผิด ทำบุญก็คือ ทำบุญไป search Google คำว่าทำบุญกับบริจาคมันแตกต่างกันยังไงเนาะ
ผมเข้าใจที่บริจาคที่กันสมมติถ้าผม
บริจาค
สร้างโบสถ์
บริจาคคือการวางเป้าหมายที่ชัดเจนโดยการถูกนำเสนอว่าจะมีอะไรและลักษณะรูปการเป็นอย่างไร เราถึงร่วมบริจาค การทำบุญมันไม่จำเป็นที่จะต้องมีกฎกติกาและมีการคาดหวังเพียงแค่ ร่วมทำตามเขาเรียกว่าประเพณีทางศาสนา
อ่าอย่างผมเป็นกฐินนะผมทำกฐินเนี้ย
เออ อากฐินอีกแล้วพี่พี่ก็ไปกฐินอีก
อ่าผมไม่ผมยกอย่างอันนี้พี่เรียกว่าอะไรทำกฐิน
ทำบุญ
แล้วอย่างไหนกรณีถ้าวัดยังไงพี่พี่เรียกว่าบริจาค ผมถามพี่อย่างเงี้ยผมไม่ย้อนพี่หรอก
อะไรนะฮะทำไหม
ถ้าถ้าผมผมผมทำให้กับวัดเนี้ย
อ๋อทำบุญครับเขาเรียกทำบุญฮะ เขาเรียกว่าทำบุญตามศาสนา เขาเรียกทำบุญ
อ้าวพี่แล้วพี่ แต่คนส่วนใหญ่เขาเข้าใจว่าบริจาคไงพี่
หืมพี่ไปพี่ไปวัดพี่ก็ไปทำบุญนะฮะพี่จะไปบริจาคทำไม
ก็บริจาค
พี่จะไปสร้างศาลาก็ไปทำบุญร่วมทำบุญสร้างศาลาการประเรียนทำบุญปิดทองฝังลูกนิมิตทำบุญทอดกฐินทำบุญทอดพระป่า แต่เวลาที่มูลนิธิเขาจะขึ้นว่าอ้าว ใครจะร่วมบริจาค เขาไม่มีคำว่าทำบุญกฎหมายฟังนะ กฎหมายจะออกใบรับรองในการลดหย่อนภาษี
เข้าใจ
เขาจะเขียนหัวว่าอะไรไหนพี่พี่คุยกับผมว่าพี่เคยอยู่ศาลมาก่อนเขาเขียนหัวว่าอะไร
อ่ะ ก็สำหรับ
เขาเขียนหัวว่าอะไร
อนุโมทนาใบอนุโมทนาบัตรผมรู้เท่านี้
ไม่ใช
ที่ที่เขาเขียนคือใบอนุโมทนาบัตร
่
สำหรับเออไปรถอ่าแล้วแต่นะแล้วแต่วัดนะที่ผมผมที่ผม
ไม่เกี่ยวกับวัดผมบอกเลยว่ามูลนิธิก็จะออกว่าอะไร
อันนี้ผมไม่รู้พี่
keyword
มีมูลนิธิผมไม่รู้เพราะผมไม่เคยเข้าไปมูลนิธิ
เขาจะมี keyword ว่า
ไม่เคยพี่
เงินบริจาค ไม่มีมูลนิธิไหนเขียนว่าเงินทำบุญเพราะฉะนั้นมันเป็น specify คำที่ถูกบังคับตามกฎหมาย
พี่
เพราะฉะนั้นอย่ามั่ว
ไม่คือผมจะบอกพี่ผมว่าทำบุญกับวัดผมบอกพี่นะ
เออ
ว่า
วัดจะทำบุญถูกเขาเรียกว่าใบอนุโมทนาบุญ
ใช่ฮะ
นั่นนะเขาเรียกว่าทำบุญวัดแต่เขาเคยเขียนไว้ว่าใบอนุโมทนาบริจาคเขาเคยเขียนไหม
ไม่เคยพี่
เออแล้วมึงจะมาเถียงกันสองเรื่องมารวมกันได้ยังไง
โอเคพี่ความเข้าใจผมผิดเอง
ไม่ใช่คนทั้งโลกก็เป็นอย่างนี้มาด่าผมทำบุญแล้วเอาคืนเฮ้ย มูลนิธิไม่มีคำว่าทำบุญมี
เพราะผมไม่เคยทำกับมูลนิธิไงพี่อย่าพูดตรง
โอเคโอเค
ขนาดหลวงพ่อลงกฎเนี่ยผมก็อยาก ผมทำบุญไปเยอะ
เออหลวงพ่อลงกฎเนี่ยคุณทำบุญ
ผมก็ทำบุญไปเยอะนะ
คุณไม่ต้องไปเอาคืนหรอก
ก็ผมไม่ที่เอาคืนท่านอยู่แล้วท่านทำอะไรท่านก็ได้ผมก็ไม่
เพราะว่าทำบุญไม่มีจุดหมาย
ไม่เคยสนใจว่าท่านจะทำอะไรด้วยผมว่า
และการทำบุญ ไม่ต้องขออนุญาต
ถูกครับ
มีใครไหม วันนี้ จะเลี้ยงจะทำบุญทอดจะทำบุญทอดกฐินต้องไปขออนุญาต
อันนี้ โอเคพี่อันนี้ผมได้แล้ว make sense แล้ว
อ่า บริจาคต้องขออนุญาต แต่บางกรณีไม่ต้องขอถ้าบริจาคอันนั้นไม่เกี่ยวข้องกับสาธารณะ อ้าวโอ้ยพอดี เพื่อนข้างบ้านตาย ไม่มีเงินเลยจนมากเฮ้ยใครอยากร่วมบริจาค ไปทำศพพวกมัน ทำบุญให้มันอันนี้เขาเรียกว่าไม่ใช่เรื่องสาธารณะเป็นปัจเจกบุคคลคือบริจาคเอามาจัดการเรื่องนี้ และเรื่องนี้ไม่ได้มีประโยชน์ต่อสาธารณะ มีประโยชน์ต่อปัจเจกบุคคลคือคนตายคนนี้และครอบครัวของคนตาย
อืมครับอย่าง
ไปเปิดกฎหมายอ่านกันซะบ้างปวดหัวมากเลย
เอออย่างบริจาคโลงศพเงี้ยเอางี้ก็เรียกบริจาคเนาะพี่
บริอ้าวลงศพก็
อ่ะ ใช่
พี่พี่พี่บริจาคที่ไหนอะฮะ ต้องถามว่าพี่บริจาคที่ไหนถ้าบริจาคมูลนิธิปอเต็กตึง
ออนไลน์ ออนไลน์
ออนไลน์นี่คือปลายทางมันไปที่วัดหรือไปที่มูลนิธิ
ไม่ไม่ไม่คือเขาที่เขาเปิดลิงก์มาแบบแล้ว
นั่นแหละตอนนี้ที่เราศึกษาว่าปลายทางที่รับเงิน
นั่นแหละพี่จะถูกหลอกหมดละ
<laughs> ปลายทางที่รับเงินเป็นวัดหรือเป็นมูล
ถ้าปอเต็กตึงพี่ไปบริจาคเขาเรียกว่าบริจาคโลงศพ เขาไม่เรียกว่าทำบุญ ไปร่วมบริจาคแต่พี่มีความรู้สึกว่าพี่ได้บุญ แต่ เขาจะเขียนว่า ร่วมบริจาค ซึ่งก็ไม่รู้อ่าจุดหมายปลายทางชัดเจน พี่ถึงร่วมบริจาค ถูกไหม ทอดกฐินพี่ไปถามหลวงพ่อได้ไหมว่าเงินทอดกฐินจะไปทำอะไรบ้าง เอาเอาไปเอาไปทาสีวัดใหม่เอาไปซื้อโต๊ะ เอาเอาไป ติดลูกกงเอาไปเพิ่มติดประตู
ไม่ได้ถาม
มันไม่ได้มันเงินทำบุญ ให้แล้วให้เลยไม่มีจุดหมาย
ใช่
เงินบริจาคต้องมีจุดหมายเพื่อสาธารณะหรือเพื่อปัจเจกบุคคลปวดหัวมากไม่เอาละทุกคนพักก่อน
พี่อย่าไปเครียดเนี่ย
ผมไม่ได้เครียดไงผมอยากให้คนไทยรู้เรื่อง
เอาเอาสำหรับผม
ถ้าไม่รู้เรื่องตกเป็นเหยื่อคน ตกเป็นเหยื่อคนพี่ไปพี่บอกพี่เรียนกฎหมายมาพี่เปิดกฎหมายดูอ่านบ้างนะ
พี่ผมเรียนแต่แพ่งมาตราแพ่งอาญา ผมไม่ไปสนใจเรื่องไอ้ ไอ้เรื่องยิบยิบย่อยๆเนี่ยพี่
ตอนนี้อาจจะต้องศึกษาหน่อยนะครับ หลังจากกลับไปวันนี้
เอาจริงๆผมไม่ได้ศึกษาไม่ได้มาอะไรเรื่องนี้เลยถ้าไม่เป็นประเด็นเนี่ยผมไม่ไปมานั่งวิเคราะห์ว่ามันไม่เกี่ยว
พี่ถ้าพี่อยากรู้เรื่องอะไรนะ พี่ search ใน
Google
Google แล้วใน Google แล้วพี่มันขึ้นมามาตราพี่เข้าไปอ่านในมาตรา ไม่มีใครช่วยพี่ได้นอกจากความรู้ติดตัวที่ช่วยพี่ได้ แค่นั้นเลยครับผมพูดเลย
แต่
ถ้าเกิดพี่เป็นคนเก่ง พอรู้อยู่บ้างเคสนี้ก็จะไม่เกิดกับพี่ไอ้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง สตางค์อะไรของพี่ที่โอนมา
ก็ไม่พี่ผมด้วยอาจจะเป็นเพราะว่าผมไม่ได้ไปนั่งสนใจไงพี่ก็เลยไม่คิดอะไร
อ่ะก็
แล้ว
ก็ไอ้เพราะไอ้คำว่าไม่สนใจไม่คิดอะไร นี่แหละที่ผมบอกว่าให้สนใจบ้างให้คิดบ้าง
ก็ก็
มันจะได้ไม่มีปัญหา นะฮะแต่ถ้าสิ่งที่ผมบอกแล้วพี่บอกไม่ได้สนใจไม่ได้คิดอะไร
อาจจะเป็น
มันก็กลับไปลูปเดิม มันก็คือปัญหาแห่งชีวิตถ้าพี่ยังถืออุดมคติว่าไม่สั่งช่างมันไม่สนใจ ก็ไม่เป็นไรมันก็กลับมาเรื่องเดิมอีกอะ
เพราะพี่ผมอาถึงที่ผมมาหาพี่เนี่ยถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ผมผมผมคงไม่มานั่งสนใจเฟซแล้วพี่เพราะว่าใครทะเลาะใครผมไม่สนใจแล้วเพราะว่าภาระผมก็ต้องมีต้องรับผิดชอบตัวเองที่หลายอย่าง
อ่ะดีถูกต้อง
มัวแต่ไปนั่งเนี่ยผมเสียเวลานะพี่แทนที่ผมจะเอาเวลาไปพักผ่อนดูนะพักผ่อนไปทำอย่างอื่น
พี่ พี่อะเสียเวลา
แต่พี่ไม่เสียหรอก
เดี๋ยวที่พี่ ผมนอกจากเสียเวลาแล้ว ผมจะต้องไปแจ้งความ ผมจะต้องวุ่นวายพนักงานผมกี่คนต้องเก็บข้อมูล ผมต้องจ้างทนายความผมเสียเงิน และเสียเวลา และเสียประสาท แต่พี่อะแค่เสียเวลานิดเดียว
ไม่พี่ผมถามพี่ตรงนะนี่นี่นะที่ผมนับถือพี่นะเดี๋ยวพี่จะเป็น
พี่จะนับถือผมตอนไหนวะกี่โมง
ก็นี่นี่ไงพี่ผมคุยกับพี่เนี่ยเพราะผมไม่นั่นนะคือผมไม่นั่นนะพี่คือผมในในในความรู้สึกพี่อะผมเห็นผมไปอ่านของพี่มาประวัติอะไรของพี่มา
อืม อืม อ่านประวัติผมอีก
เอ้าพี่ผมก็อยากจะรู้ไงว่าคนที่ผมนั่นน่ะ
<laughs> ดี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 
เออ
อ่านประวัติผม
ก็ผมบอกพี่ไงพี่เป็นคนเอาแมวมาเลี้ยงแมวจรมาเลี้ยงอะไรเงี้ยเออมาเออผมก็เออพี่เป็นคนใจบุญเนาะ
อืม อืม
เออ บางคนที่เขาไม่ทำอย่างนี้ไงพี่มีศักยภาพทำได้อ่าอย่างผมไม่จะเป้านั่นเรื่องนี้นะเรื่องแม้กระทั่งคนเลี้ยงหมาอะไรเงี้ยเออเอาหมาไปดูแลเออโอเคผมด้วยครับ
อืม อืม
หรือว่าเอาอะไรที่แบบมาดูแลเงี้ยโอเคผมยอมรับเพราะว่าผมก็เป็นคนที่ อย่างน้อยพี่ก็เป็นคนมีจิตใจเมตตา
โอเค
แต่เรื่องนี้พี่ฟ้องเพื่อสิทธิของส่วนตัวเองส่วนบริษัทเพื่อชื่อเสียงอันนี้ไม่ว่ากันเพราะตามกฎหมายก็พี่ก็มีสิทธิ์อยู่แล้ว
อืม
ใช่ไหมเราไม่ว่ากันอยู่แล้วส่วนใครจะชอบผมหรือไม่ชอบผมไม่ชอบพี่เรื่องของเขาผมไปห้ามไม่ได้ ผมไม่ซีเรียสที่ผมพูดตรงผมออกไปเนี่ยผมเดินกับทุกวันนี้ผมชินๆกับสังคมระบบระบบอย่างนี้อยู่แล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้ละสิทธิ์ของพี่ เราจะไม่ก้าวล่วงครับ